ใช่โอเคเจอแล้วเดี๋ยวหนุไปอยู่ล่างอยู่ข้างล่างหรอพี่ล่วงแล้วตึงเปรี้ยพี่เมย์อยู่ไหนอยู่อยู่เนี่ยโดนแฝง มันไปหาที่อยู่กันนะเดี๋ยวออมไปชชวยพี่ฟาก่อนพี่เมย์แตกเครื่องเลยแตกเครื่องเลยแตกเครื่องเลยตรงนั้นมีเครื่องอยู่เครื่องเอเค yağmur ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นต่อได้ออีกไปเชี่ยจอหนักอีกแล้วอีกแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วติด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 แล้วคือถ้าไม่มีจอไลฟ์อยู่นะคเรียกว่าตาบ่จริงนุ่ว่าจริงสี่สี่ เิเส <łość> ียงไหมพี่ปั่นอยู่กันข้งบนกันปันเลยปันเลยลิมันมามันมาพี่เฮ้ยมันอยู่ไหนวะยูข้างกับพี่ปังยูมันตังพี่ ไว้สอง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 เจาเขาไม่ดีเขายังสองนะครับคนนี้อยู่ไหนฮะต้ไงดีเราหาไม่เจอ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  ประตูทางนี้แล้วก็ประตูทางนู้นเฮ้ยขี่อมาเงี้ยมันไปประตูอ่ะแต่ไม่รู้ประตูไหนประตูประตูประตูนี้ประตูนี้เปิดโอเคโอเคอุ้ยออกเลยออกได้ออกเลยออกได้ไปไปโบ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 เออไปเลยพี่มาเลยพี่ไปเลยโอ้เออไปเลยไปเลยไปเลยหนูคานอยู่